Hello everyone, I'm in class one number five. My name is ขวัญฤดี ใจมน Today I'm going to present unit twelve ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงการออกเสียงสระในภาษาอังกฤษนะคะ หรือ English vowels ซึ่งสระในภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันค่ะ มี A E I O และก็ U นะคะ มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือ A เสียงยาวนะคะจะออกเสียงว่า A เช่นคำว่า bake cake mate เสียงสั้นนะคะจะออกเสียงว่าแอะ เช่นคำว่า cat c a t cat ที่แปลว่าแมวนะคะ A จะออกเสียงว่าแอะ T t A T s C k k at cat ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัว E ตัวนี้นะคะเสียงยาวจะออกเสียงว่า e เช่นคำว่า T P C team เสียงสั้นนะคะจะออกเสียงคำว่า a a เช่นคำว่า bed นะคะ E A D D E D S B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  นะคะ B S bed ที่แปลว่าเตียงนอนนะคะ และตัวต่อไปนะคะก็คือตัว I เสียงยาวนะคะจะออกเสียงว่า I เช่น idea I don't เสียงสั้นนะคะจะออกเสียงว่า e เช่นคำว่า six s i x six ที่แปลว่า หก นะคะ I ออกเสียงว่า e x k I x is s S is six ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัว O เสียงยาวจะออกเสียงว่า O เช่นคำว่า go no so bond เสียงสั้นนะคะจะออกเสียงคำว่า o o เช่นคำว่า dog d o g dog ที่แปลว่าสุนัขนะคะ O o G g O G og D d d og dog ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ U เสียงยาวนะคะจะออกเสียงว่า U เช่น unit uniform use เสียงสั้นนะคะจะออกเสียงว่า a เช่น bus b u s bus U a S S U S us B b b us bus ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการออกเสียงสระในภาษาอังกฤษค่ะ Thank you teacher see you again goodbye.